สวัสดีค่ะแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะที่มอบให้กับแอดมินนะคะขอบคุณทาง FC ใหม่นะคะและ FC เก่านะคะ ที่น่ารักทุกท่านนะคะที่คอยให้กำลังใจนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะสามารถมีเข้ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะแอดมินก็จะพามานะคะ ในแนวทางลาวพัฒนาสูตร2นะคะ แนวทางเข้านะคะเฉพาะกิจ อ๋อไม่ใช่เฉพาะกิจพี่น้อง แอดมินเมาอีกแล้วนะคะเมาตัวเลขอีกแล้วนะคะ สำหรับลาวพัฒนานะคะไม่ลงหน่อยนะคะแต่เมาตัวเลขว่าเป็นหน่อยนะคะสำหรับสายวิ่งนะคะก็จะมี 5 8 6 4 3 1 แอดมินให้เด่นไปที่ 5 กับ 8 นะคะ เด่น 5 และเด่น 8 นะคะ 5 8 นะคะตามได้นะคะมี 5 8 เลขพี่เลขน้องก็จะเป็น 5 3 นะคะ สำหรับเด่น 5 นะคะสำหรับสูตร 2 นะคะก็จะมี 50 51 54 สำหรับเด่น 8 นะคะก็จะมี 82 84 86 นะคะ สำหรับชุดกันนะคะ ชุดกันก็จะเป็น 38 42 62 13 นะคะ 13 เดี๋ยวแอดมินดูอีกคู่หนึ่งนะคะก็จะเป็น แถมให้เนาะ14 นะคะ มีแถม 14 และ 18 นะคะสำหรับ สูตร 2 นะคะ 29 89 นะคะ สำหรับ สูตร 2 นี้เบิ้ลนะคะเบิ้ลก็มีนะมีเยอะเลยนะคะมี 11 มี 55 มี 33 แล้วก็มี 88 นะคะสำหรับสูตร 2 เบิ้ลจะเยอะนะคะตัวที่แอดมินชอบนะคะก็จะเป็น 50 53 ตรงนี้นะคะ 86 83 48 13 นะคะ จดไว้แคปไว้นะคะ ก่อนออกไปก็อย่าลืมกด love กดไลค์นะคะ กดติดตามให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดแนวทางนะคะ ที่แอดมินลงให้นะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีจ้า